มื้อนี้พามาชมบรรยากาศการตกปลากันครับพี่น้อง มีทั้งยายทั้งอาจารย์มาตกปลากันมื้อนี้ ไม้มานครับ
ไว้ให้ป้าหน่อยข้างไหน
ไม้นี่นั่งเรียงกันสี่คน มานไผมานมัน <laughs> อ่า อ่า ได้แล้วครับ อาจารย์เพิ่นได้แล้ว ปลายไทย อยู่นี่สี่คนอยู่พุ่นสองครับ
นั่นตอนนั้นน่ะเห็นของได้ติดนั่นล่ะ
อันนี้ก็อีกผู้หนึ่งครับ
เอานั่นได้จริงๆแต่อันปลาเขาไทยตัวใหญ่ๆของได้ติด
เป็นตอนได้คิดมา มื้อแรกเลย บางเขาให้แม่เฮาฝ่ามือฝ่ามือ
ได้การอยู่นะ
ก็มือพวกไอ้ปลาปลากาพวกจะเอาเมื่อตัวใหญ่นี่ไง เดี๋ยวนี้โล
มา โอ้ไม้ไม้คักดีมาเนี่ย
แม่งอันนี้คันโมฟ้าวแกะเอาแล้วมันไปสิ
ถ้าเขาเอาไว้อยู่ทั้ง ทั้งโคกมันแห้งมันไป
บ่
ไปออก
เดี๋ยวยายกลับมาถึงท่านได้แกะ
ว่าแต่น้ำปลาแล้วบ่มีเหงื่อเนี่ยเดี๋ยวเอามือให้มันกินเด้
<laughs>
ฟ้าแต่น้ำปลา
อืมตามทุนลงพร้อมกันเนาะไปสิได้ปะเนี่ย ของแล้ว
มาเด้อไอ้นน
โอ้คือหมานได้เท่าน่ะ
<laughs> ยายเพิ่นก็ได้แล้วเอา
ได้ไม่เป้งบ่
บ่นั่งเป็นจังไดล่ะยาย
ปลาดุก
เอามามันจะมวนพร้อมเนาะ
แบบเฮานี่มันฆ่ามันลูกทุ่งดิ
เอาสวน
ฆ่ามันลูกทุ่ง
มื้อนี้พามาชมบรรยากาศการตกปลาครับ เหยื่อที่ใช้เป็นกุ้งกับแมงลายน้ำ
เฮานี่ค่ามันลูกทุ่งจริง
ฝากนำในเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ได้
มันมานจ้ามันมาน
เพราะว่าบาวซิดก็บ่ได้ลงหลายหลายมืออยู่
ๆแม่เด้อแม่เด้อตัวแม่แม่ไข่ไข่มาเลยเด้อ
การหย่อนเบ็ดลงนี่แต่ละเจ้านี่บ่เกินห้านาทีครับ เอาไหมเลียวเอาไหม
เร่งดีกว่าโอ้ยอย่าติดสลาม
อืมเป็นได้บัดนี้คล่องแล้ว อืม
เอาไว้หั่นแล้ว
น่าสาวเจี๊ยบได้อีกแล้วบาทนี้ โอ้
ปลามันไปทั้งพุ่นแล้วเด้อ
อืม
เด้อ
ปลาที่ได้อะ
เยียบเอ้ย
เอาเบิ่งหน่อยดูนี่ปลาที่ได้ครับ
ความสูงใจของเจ้าของเพิ่นมันเอาอยู่ตัว
นี่ก็เป็นบรรยากาศการซิดเบ็ดมื้อนี้ครับ อาจารย์เพิ่นก็ไปรับ อีกฝากพุ่นสองคนอืมเอาเอาโอ้
โอ้
เห็นบ่
ได้ช็อต
ของสาวเจี๊ยบอันนี้
เด็ดเลยน้ำบกบาบเจี๊ยบเอ้ย
แบบนี้นะแม่ทำมาต้องเอาแม่มา
นี่เป็นบรรยากาศการซิดเบ็ดครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของเมื่อแล้วครับ
นั่งกางเกงก็จนกำเบิดเบิ่งเพิ่นเอาแบบกอบมือเวียนเฮ้ยกระติกยังบ่มาพี่อยู่ติ๊กเจ้ามาเยี่ยมเด้
ได้ลายอยู่เนาะยายมื้อนี้
ดิ้ว
บ้า
อืมเนาะมีแต่เกาะเนาะเจี๊ยบที่จริงแนวนี้ในนี่ละเบอร์มันถึกดีอืม
ตอนนี้ก็กำลังขนส่งพลเรือนข้ามฟากครับ
ป้อมก้อยเดี๋ยวนี้ละเบอร์เจี๊ยบมันเกาะนะลงไปมันได้ตอดตอด
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยสิคำจะหน่อยค่อยสิมุดเอาให้
ยามเจ้าลงไปเอาสลามออกให้เมียเจ้าเอาไม่ซักไว้เด้อบันซักไว้ให้เรานี่จังจักว่าหม่องเดมันมีบ่มีบัดเราคิดมื้ออื่นนี่เจ้าเอาไม้ไว้โลดลักซักไว้เลยว่ามันมีสลามอยู่โอ้จังหน่อย
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากนำเลยนะครับพี่น้อง
เจี๊ยบเจ้าก็ประโยชน์ของกดสวยเราติ
ไปแล้วไปกรีดซอยพร้อมเด้
อืมคือกัน
กรีดซอยเดียวก็บ่บ่ทันบ่เลี้ยวง่าย
ดีแบบต้นนี้กับกูต้นนี้กับกู
อ้าว
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ค่ำแค่นี้
โอ้ยมานเด้อยาย
ได้การอยู่ได้ได้การอยู่ได้ค่ำมานะ
คำให้ซ้ำคำ
ตัดไม้ใหม่เด้อเบ็ดเจ้าฮะ
ไปใส่ขยาวนี่
ฮะ
นี่สิ
ครับครับครับ
ตัดไม้เรียวๆงามๆนี่ว่าจะโก่งขึ้นสั่ง
อ๋ออันนี้คันเบ็ดฉุกเฉินแบบ
ดิ
มาหาเอาหน้า
มาหน้าเนาะคันเบ็ดปลาเขาเนาะ
หาเอาหน้า
อุ้ยป่านนี้ยังมานอยู่ บอกก็ได้เห็นยังแตกกับเบ็ด
ลงลงหมดทุกวันยังเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยคิดอยู่หันน่ะ เม็ดฟองเขาไม่พ่ายซับจึงดังจึงดัง
มาเบิ่งปลาเมียเจ้าเด้
ทางเทือเบ็ดก็ขึ้นมา ทางเทือมันก็บ่ขึ้น
น้ำแข็งสองก้อนบนละลาย
ตอนสุดท้ายแล้วเจี๊ยบ
อืมอาจารย์ได้แล้วโอ้ยปลาตอง อ๋อ
ปลาทอง
อืม
คันกล่องของนึ่งแค่น่ะ
ปลาตอง
ปะตองปะตองปะตองอีกแล้ว
<laughs> อาจารย์เพิ่นได้ปลาตอง
เห็ดส้มเห็ดส้ม
นี่
เขาปลาก็ยังค้างอยู่ที่เทพเบิด โอ้คือนั่น คือดึงแค่เนาะอาจารย์ สู้ขนาด
ฝั่งนั้นก็กำลังข้ามฟ้าครับ อืมบรรยากาศยามแลง
หนูก็ยังบ่ได้คือกัน
อืมอาจารย์ซิดเอาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันคลองแล้ว
มันคล่องแล้วมันคล่องแล้ว มันคล่อง
เส
บ่มีง่ายจัก้โต
โอ ก็ถือว่าได้อยู่ยาย
วิดีโอ
มีแต่ปลากามปลากางามๆเนาะ
ของยายนี่
เส
เรื่องของยายสอนนะ
ห้อย
ยายจู
คือได้หอยเชอรี่นำป้ามีแต่พวกใหญ่เนาะนี่
เอาบ้าน
อ่าฮะ
ยายสอน
ได้ตอนลงทีแรกนั่นแหละลง
อ๋อ
ของยายนนท์น่ะบ่มี
มีแต่ปลาแบบเดียว
ไม่จะปากกาของ
มีแต่ปลากา
เออของเฮามีปลาปนอยู่เด้อนี่ผู้
อืม
อืม
มีคน
อันนี้คือแปลกกว่าหมู่บาทนี่
นักเรียนรามเขามี
เอาถ่ายเอาของเฮาดูนี่
อ
เขามีนักเรียนรามด้วย
ืม
เอานี้นำออกก่อน
อืมเรียนรามผู้เด้ออยู่นี่
เอ้า ปลานี่ก็กินเนาะนี่
ขี้รามนี่ละกิน
อืม
เฮาได้ท่อลงทีแรกนั่นเหรอเบ้อ
ก็ถือได้พอแกง
จูมเรือช่วย
ได้แล้ว นี่แล้วเขาเอิ้นบรรยากาศยามว่างของคนสูงวัย <laughs> อืม ปาดของอาจารย์เพิ่นว่าบ่ได้เนาะนี่ โอ้ ได้แท้
ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ย
จนเต็มกระติก <laughs> โธ่
ได้ปลาตอง
สุดท้ายสุดท้าย
ไม่หมู่เอาบัดได้กาเอาเอาว่างแรงนี่กินนี่
อ่าพี่น้องสองคนได้ปลาเกือบห้าโล
เออสุดท้ายได้ปลาตอง
เก็บเครื่องกำลังสิเมื่อครับ
ได้แต่ปลาขวานมาดิ อะไรบ้างขึ้น
นี่เป็นผลงานของสาวเจี๊ยบกับบ่าวซิดครับ ที่หามามื้อนี้ครับ นี่ก็เป็นการถ่ายค่ำจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ากลับมาค่ำครับ แต่ละคนก็ได้พอสมควรอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ยังอยู่ให้กำลังใจกันครับ
ม่วนขนาด
เพราะว่ามื้อนี้
สนุกสนานมากค่ะ
ก็ทั้งม่วนทั้งสนุกสนานแหละคลิปนี้ก็ได้ มีโอกาสคลิปหน้าก็สิเอาให้เบิ่งอีกครับพี่น้องขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ